ทำดีและทำถึงครับสำหรับแอปนี้ครับ Black Magic Cam นะครับของ Black Magic Design ครับ ตอนนี้มีอัปเดตใหม่ครับเขาสามารถจะใช้เป็นการ control นะครับสองเครื่องนะทำยังไงเรามาดูกันครับ การตั้งค่านะครับ เรามาที่ Setting นะครับของเครื่องจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ก็จะเจอคำว่านี่ครับ Remote Camera Control นะครับอ่าแล้วก็ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ ถ้าใช้ก็เปิดขึ้นมานะครับ เราสามารถจะตั้งนะครับว่าเครื่องนี้เป็น remote control หรือว่าเป็น control นะครับ ผมจะใช้ iPad นะครับ เป็นตัว control นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ iPhone สิบห้า Pro Max ก็ใช้เป็น Camera เป็นรีโมทนะครับ ก็คือ ตรงนี้ iPad Control iPhone นะครับอ่าจากนั้นนะครับ กด back กลับมาครับ เราก็สามารถตั้งชื่อได้ Camera ครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรครับ ตั้งเป็น Camera A อ่า save ไปนะครับ ก็มีการใส่ password ด้วยนะครับ เราก็ใส่ password ง่ายๆ ของเราเข้าไปครับ เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม เป็น สี่ เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราครับ เซตปุ๊บ จากนั้นนะครับก็จะมีการเลือกครับว่าจะแค่ Monitor Only หรือว่า Control and Monitor ด้วยนะครับ ผมเลือกเป็น Control ครับเพื่อสามารถจะ Setting ในการถ่ายทำได้ตลอดเวลานะครับ กดมาที่เมนู Camera นะครับนั้นนะครับ จะมีเมนูตรงนี้ครับนะ เรากดที่ iPad ฮะ ก็จะเห็น นะครับชื่อกล้องขึ้นมานะว่าเป็น iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ นะน่าจะเห็นนะครับ มันก็จะมีนี่ให้เราเลือกครับ กดปุ๊บเข้าไปนะครับใส่ password ครับ ที่ตั้งเมื่อกี้ครับหนึ่งนะครับ Connect ครับ อ่าทีนี้ก็จะ ติดแล้วครับ เราก็สามารถจะใช้กล้องของ iPad เป็นกล้องที่ สอง ได้ครับ กดเปิด อ่าจากนั้นนี่ครับก็จะเป็น สอง กล้อง แต่ว่าอันนี้เห็นจอเดียวนะ เราก็สามารถจะปรับเป็น สอง จอได้นะครับ กดตรงมุมตรงนี้ครับปุ๊บ นี่ นี่แหละครับ ก็สามารถจะใช้งานได้นะครับ เวลา record เราก็กด sync ที่ตัว iPad ครับ เป็นตัวหลัก กดปุ๊บถ่ายปั๊บนะ นี่ครับ ก็จะเป็น สอง กล้อง เห็นไหมครับ มันก็จะ lag ๆหน่อยนะ สูงสุดใช้งานได้ถึง สี่ กล้องนะครับ สี่ อุปกรณ์นะครับ เชื่อมต่อกันเลยนะครับ การ record เสร็จบันทึกเสร็จปุ๊บ ก็จะบันทึกที่เครื่องใครเครื่องมันนะครับ ไฟล์ที่ได้นะครับนี่ครับก็จะมีเครื่องของ iPhone เครื่องของ iPad ก็จะแยกไฟล์กันนะครับ เราก็ต้องไปรวมกันอีกทีหนึ่งครับว่าเอามาตัดต่อรวมกันนะครับ ก็จะ เป็นการประหยัด ฮาร์ดดิสก์ของแต่ละเครื่องนะครับ รวมแยกกันมาครับว่า เครื่องนี้กล้องนี้ก็บันทึกอันนี้ กล้องนี้ก็บันทึกอันนี้นะครับ นี่แหละครับความเจ๋งของ Blackmagic Design ซึ่งฟรีด้วย